พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ครับวันนี้มาแชร์หัวข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของยืมรถเพื่อนไปทำธุระ แล้วเอารถไปจำนำ ผิดยักยอกทรัพย์นะครับ เรื่องนี้นะครับมี สิ่งที่น่าสนใจนะครับและเป็นการต่อสู้กันจนถึง ศาลฎีกานะครับเกี่ยวกับการยืมรถของเพื่อนไปทำธุระนะครับ แต่ไม่ยอมคืน สุดท้ายเอารถไปจำนำคนอื่นนะครับผมเชื่อว่านะครับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยครับเกิดขึ้นได้บ่อยในสังคมไทยนะครับซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของรถเป็นอย่างมากนะครับซึ่งบางครั้งนะครับเจ้าของรถเนี่ยนะฮะหลายๆท่านเนี่ยก็ยังต้องผ่อนชำระอยู่กับบริษัทไฟแนนซ์อยู่นะฮะ เรื่องตัวอย่างมีอยู่ว่านะครับจำเลยเนี่ยได้ขอยืมรถนะครับจากกไปส่งขอนะครับแต่พอส่งเสร็จแล้วนะครับ จำเลยเนี่ยกลับไม่นำรถยนต์นะฮะไปคืนให้กนะครับ แถมนะครับยังเอารถยนต์เนี่ยไปจำนำกับบุคคลภายนอกนะครับ กนะครับและบริษัทไฟแนนซ์นะฮะ สามารถแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีนะฮะในข้อหายักยอกทรัพย์ได้นะครับ ประเด็นแรกนะครับในเรื่องของข้อหายักยอกทรัพย์เนี่ยนะครับ ที่สามารถดำเนินคดีได้นะครับ ผมเรียนเลยฮะว่านะครับอย่างไรก็ตามนะครับคดียักยอกทรัพย์เนี่ยเป็นความผิดอันยอมความได้นะครับ ถ้าหากนะฮะจำเลยเนี่ยได้ชดใช้ชำระค่าเสียหายนะครับให้แก่ท่านในฐานะผู้เสียหายจนเป็นที่พึงพอใจแล้วนะครับ และตัวท่านนะครับก็คือไม่ติดใจเอาความดำเนินคดีกับจำเลยนะครับ คดีเนี่ยก็ย่อมสามารถระงับสิ้นไปได้นะครับ สุดท้ายนะครับผมก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านนะครับ ก็คืออะไรการที่จะตัดสินใจส่งมอบรถให้ใครยืมไปนั้นนะฮะ ควรจะคำนึงถึงนะครับปัญหาที่อาจติดตามมาในอนาคตด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนเนี่ยไม่นำรถมาคืนให้ท่านนะฮะ ท่านจะทำอย่างไรนะครับ หรือแม้แต่นะครับเพื่อนนำรถเนี่ยไปเฉี่ยวชนคนอื่นนะครับ หรือนำรถเนี่ยไปค้ายานะฮะ ท่านจะไปทำอย่างไรนะฮะ หรือนะครับนำรถไปจำนำตามนะฮะตัวอย่างที่ได้พูดข้างต้นนะครับ ท่านจะทำอย่างไรนะครับ สุดท้ายนะครับท่านกับคนรอบข้างนะครับ จะเดือดร้อนมากนะฮะ ขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับ ครับผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ